บ้านนี้ลูกไม่มีน้ำมูกแต่ลูกหายใจครืดคราดทำไงดีคะ ถ้าเป็น baby ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ สี่ถึงหก เดือนเนาะอาจจะมีโอกาสที่มีได้ยินเสียงนะคะเนาะลูกหายใจครืดคราดได้ ถ้าอาการโดยรวมน้องปกติดี อาจจะไม่ต้องทำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลย หรือว่าบางคนนะคะอาจจะหายใจครืดคราดภายหลังกินนม บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ากินนมในปริมาณที่เยอะจนเกินไปนมไหลท้นขึ้นมาเลยอาจทำให้ได้ยินเสียงนะคะน้องครืดคราด ถ้าในกรณีแบบนี้ก็อาจจะต้องดูแลให้ลูกกินนมในปริมาณที่พอดีพอเหมาะ ภายหลังจากที่กินนะคะ ก็ดูแลจับลูกเรอนะคะ แล้วก็จัดให้ลูกนอนหัวสูงนะคะ ก็อาจจะพอช่วย หรือว่าบางคนนะคะ ถ้าครืดคราดตอนกลางคืนนะคะ ที่อากาศอาจจะเย็น หรือว่าเปิดแอร์เย็นไปนะคะ หรือว่าเปิดพัดลมนะคะ จอตกโดนตัวลูกนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกค่ะ มีอาการหายใจครืดคราดได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะดูแลนะคะ เพียงแค่สวมใส่เสื้อผ้าให้ความอบอุ่นกับร่างกาย หรืออาจจะใช้เพียงแค่น้ำเกลือนะคะ หยดลงไปที่รูจมูกลูกข้างละประมาณ สองถึงสาม หยดแบบนี้อาจพอช่วย ถ้าเห็นชัดเลยนะคะ ว่าลูกมีน้ำมูกนะคะ แล้วลูกหายใจครืดคราดนะคะ การใช้สเปรย์น้ำเกลือนะคะ ดูแลพ่นจมูกให้ลูกนะคะ ก็อาจจะพอช่วย เพราะว่าน้ำเกลือเองไม่ใช่ยาเนาะ ด้วยน้ำเกลือเองค่ะ ก็จะช่วยทำให้น้ำมูกที่มันเหนียวหรือว่ามันแข็งนะคะเนาะนิ่มอ่อนตัวลงขับออกได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าบางคนนะคะภายหลังจากที่ใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกลูกแล้ว ก็จะใช้ที่ดูดน้ำมูกนะคะ ลูกออกตามต่อนะคะ ก็จะดูดออกได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นเวลาที่ลูกครืดคราดก็ดูแลลูกแบบนี้เนาะ หากคุณแม่สนใจนะคะ น้ำเกลือนะคะพิกัดจิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปค่ะ